อาการแรกๆที่ผม ก่อนจะมาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอาการแรกๆก็คือผมรู้สึก มีอาการปวดหัวเป็นก็คือรู้ว่าเป็นไมเกรนนะครับแต่ว่าพอ ก็ไม่เคยรักษาที่ไหนไม่เคยใช้ยาไม่เคยใช้ยาเลย
ค่ะ อันนี้เป็นมากี่ปีคะไมเกรน
แล้วก็ ก็ประมาณ 4-5 ปีได้ครับ 4-5 ปีได้มันจะปวดหัวมันจะปวดแบบ
คะ ปวดตอนไหนคะ
ยังไงล่ะ ปวด มันจะปวดตรงตาเนี่ยตรงคิ้วเนี่ย แล้วมันจะเข้าสมองเลยอ่ะมันจะปวดมากปวด
ปวดเวลาที่เราเครียดหรือว่าปวด
ปวดเวลา ที่เราเครียด มันจะขึ้นมาตอนเราเครียดบ้างอะไรบ้างมันจะปวด
แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอใช้ยาพาราอะไรไหม
ก็คือไม่ ไม่เคยใช้ครับไม่เคยใช้ยาเลยไม่เคยใช้ยาแล้วก็ด้วยกับว่าตัวเองเข้ามาทำธุรกิจนี้ด้วย
ไม่อะไรเลย
ก็เลยได้ทดลองใช้ ซึ่งใช้ครั้งแรกๆก็ กินไปสักอาทิตย์หนึ่งอะ เริ่มกินไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็จะเห็นผลว่ามันดีขึ้น เพราะว่า
ดียังไงอะ
ก็เพราะว่าตอน เรากินเนี่ยมันจะทำให้เราหลับสนิทขึ้น หลับสนิทขึ้นนานขึ้นแล้วมันก็เลยแบบว่าพอเราหลับนานขึ้นมันก็การพักผ่อนเรามันเต็มที่มันดีมันก็เลย มันก็โรคนี้มันแล้วมันก็เริ่มหายไปอะครับ
ไมเกรน
เออไมเกรนเริ่มลดลงลดลงลดลง แล้วก็
ปกติมันจะปวดทุกวันไหมคะหรือว่า
ปวดอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ 4-5 วันนะครับ
อ๋อ
ปวดอะ แล้วมันก็ ลดลงลดลงแล้วมันก็ คือ มันก็สังเกตแล้วมันก็หายไปเองอะประมาณเดือนหนึ่งอะก็หายหมดเลย
แล้วเรากินยังไงคะ
ก็กินผมกินเช้า3 เม็ด
เช้าหลังอาหาร
ใช่แล้วก็เย็นก่อนนอน3 เม็ด
เช้าหลังอาหารสามเม็ด
ครับ ก่อนนอนหลังอาหาร3 เม็ด
ก็เป็น6 เม็ดวันหนึ่ง
ครับ6 เม็ด
ทุกวันนี้ยังกินอยู่ไหมคะ
กินอยู่ครับทุกวันนี้ก็กินอยู่
กินมาได้กี่เดือนแล้วคะ
ก็ ก็ตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจมาก็2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับ2 เดือน
แล้วตอนนี้ยังปวดไมเกรนอยู่ไหม
ไม่รู้สึกแล้วครับ
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเลยก่อนจะ มาใช้เนี่ยผมตอนนั้นผมกินเหล้าเยอะมาก
ค่ะ
เป็นคนที่กินเหล้าแบบว่าเป็น10 ปีกินแบบ กินเยอะมากครับก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าร่างกายข้างในเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ดีคิดว่ามันไม่ดีอะนะ
มันแล้ว
มัน
มันยังไงคะมันมีอาการยังไง
คือมันรู้สึกว่าร่างกายเรามันเพลีย มันเพลียแล้วก็เหนื่อยง่าย เหนื่อยง่ายแล้วก็ แบบว่าแบบเหมือนแบบร่างกายเราไม่มีกำลังอ่ะ
อืม
อ่อนแอ
อันนี้กินมันเป็นอาการมานานยังคะ
ก็คือมันก็เป็นมาก็เหมือนกันนะพร้อมกันกับ เนี่ยก็
สี่ถึงอย่างไมเกรนนี่4-5
ห้า
ปี
ไอ้นี่ก็เป็นมา เป็น4-5 ปีเหมือนกันนะ
4-5 ปีเหมือนกัน
สมุนไพรตัวเนี้ยผมรู้ได้ว่าเพราะอะไรเป็น มันดีเพราะอะไรเพราะตอนนั้นมือผมตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรแต่ว่ามันชาไงปลายมือผมเนี่ยปลายนิ้วมือเนี่ยมันจะชา
ค่ะ ค่ะ
ผมก็สังเกตผมก็หยิกพอมันชาผมก็หยิกดูนะหยิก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 ดูมันเป็นเพราะอะไร แล้วหลังจากผมมากินเอ็กฟาเฮิร์บเนี่ยมากินสมุนไพรเนี่ยตัวเนี้ย ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึง2 อาทิตย์ มันก็ผมก็จับดูอีกจับดูจับดู ผมว่ามันหายเว้ย
คือมันชาทุกวันไหมคะหรือว่ามัน
ก็มันชาตอนนั้นมันชาก่อนกินชาทุกวันนะ
ชา
มัน
มันก็4-5 ปีเหมือนกัน
ไม่อันนี้ชาประมาณสัก เดือนปีหนึ่งอะสักปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง มันชาช่วงเวลาไหนคะ
ก็ชาตลอดเลย
ชาตลอด
อืม
อืม
ใช่ชาตลอดเพราะว่าไม่รู้ว่าร่างกายก็บอกอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนทานเหล้าเยอะมาก
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอไปอะไร
ไม่เคยรักษาหมอที่ไหนไม่เคยตรวจโรค ก็พอนี่แหละมากินสมุนไพรตัวเนี้ย ก็เลยรู้ว่า มันช่วยได้เยอะ รู้กับตัวเองว่าตอนเนี้ยร่างกายมันแบบดีขึ้น หัวก็ไม่ปวด
อืมแล้วทุกวันนี้พี่ยังกินเหล้าอยู่ไหมคะคือแบบนอกจากจะกินสมุนไพรตัวนี้แล้ว
ก็คือผมก็ มีบ้างฮะสังสรรค์
อืม
มีบ้างแต่ว่าไม่หนักเหมือนก่อนหน้านั้นน่ะที่กินที่ผมที่ผมยังที่ผมเป็นนะที่ผมมีอาการแบบไมเกรนหรือว่า
ค่ะ
ร่างกายอ่อนเพลียปวดชาตามชาที่ปลายนิ้ว
แล้วมันทำพอมันชาแล้วมันเราลำบากยังไงไหมคะ
ก็ไม่ลำบากแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนี่ครับสองข้างเนี้ย
อะฮะ
ข้างนี้มันจะหยิกแล้วมันจะเจ็บๆนิ่มๆแต่ข้างนี้ถ้าตอนเวลามันชาเนี่ยมันจะไม่รู้สึก
อืม
เราก็เลยแบบมือเราใช่ไหมฮะ
เป็นอะไร
เออสองข้างทำไมมันไม่เหมือนกัน
อืม
เออผมก็สังเกตตรงนี้แล้วผมก็เลยมาใช้ ผลิตภัณฑ์ ของตัวเนี้ย
เนี่ยค่ะ
ครับแล้วผมก็ลองทานดูสัก2 อาทิตย์ก็เห็นผลครับ
อืม ทุกวันนี้อาการชาก็
ทุกวันนี้ทั้งสองอย่างหายไป ร่างกายก็ ไม่เพลียแล้วฮะ แล้วก็กลับมาความจำอะไรก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนที่เราปวดหัวนี้ความจำมันไม่ค่อยมีอะไรเวลาจะคิดอะไรเพราะมันปวด
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือความจำก็ดีขึ้นอะไรขึ้นร่างกายดีขึ้นครับ
ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
ครับทุกวันนี้ยังกินอยู่ครับ
จ้ะ
เพราะว่า คืออยากป้องกันไว้ก่อน